ถูกหั่นเป็นชิ้นกระจายไปทั่วเลย ฆาตกรนี่มันโหดชะมัด คุณเจ้าหน้าที่ครับ มีมะนาวอยู่บนนี้ซีกนึงยังไม่ตายด้วย รีบมาเอาตัวไปสอบปากคำแล้วครับไอ้นี่แกจะใช้วิธีนี้กำจัดฉันออกไปจากที่นี่เหรอ หน่อยเนี่ย เฮ้ย
เจ้าหน้าที่ XBI เล่ามาสิว่านายเห็นอะไรบ้าง แล้วทำไมถึงขึ้นมาอยู่บนนี้ได้
เออก็เห็นมนุษย์นะครับ หั่นมะนาวพวกนั้นน่ะ เตรียมจะยำอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วอยู่ดีก็เอาผมขึ้นมาไว้บนนี้เลย นอกนั้นผมไม่รู้เลย จริงๆ
แล้วตอนนี้มันไปไหนละ
เออเห็นเห็นบ่นๆว่าผงนัวหมดนะครับกำลังออกไปซื้ออะไรสักอย่างนี่แหละ
เอานายขึ้นมาไว้บนนี้ให้นอนในหลุมส่วนตัว ทั้งๆที่มันเป็นชั้นวางไข่แท้ๆ ฉันต้องเอาตัวนายไปสอบสวน
เฮ้ยสวยแล้ว เอาไปเลยครับเจ้าหน้าที่ขังลืมเลยก็ได้ครับเดี๋ยวก่อนนะ สวัสดีครับ <laughs> คุณต้องคุยสายนี้
หืม ฮะ สวัสดีครับท่าน
อย่ายุ่งกับเด็กของผม ไม่งั้นครอบครัวคุณได้กลายเป็นมะนาวดองอยู่ในโหลแน่ เข้าใจนะ
เป็นอะไรไปครับคุณเจ้าหน้าที่ ว้าวุ่นเลยเหรอ
นายหมั่นทำบุญเยอะๆ
ฮะ มันอะไรกันเนี่ย นี่ไม่มีวิธีไหนที่จะเอาแกออกไปจากที่นี่เลยเนี่ยไอ้นาว ฉันเส้นใหญ่ว่ะ อยู่กันอีกยาว โอ้ย อะไรกันจะบ้าตาย